สวัสดีค่ะ ช่องสะใภ้ภูไทนะคะ วันนี้เรา จะทำบ้านนะคะพี่น้อง ถมดินเมื่อวานนั่นพี่น้องเจ็ดสิบกว่ารถพี่น้อง จากพื้นเก่ามาพื้นใหม่เจ็ดสิบกว่ารถ ตอนนี้ก็ได้จ้างรถ เครื่องบดมารถบดมาพี่น้อง จ้างรถบดมา ให้มันแน่นกว่าเก่า ชมพี่น้อง เนื้อเนื้อที่บ้านกะสองงานพี่น้อง สองงาน จ้างเครื่องเออจ้างรถบดมาพี่น้อง ขอติดตามผลงานนะพี่น้องมี อี พี ที่สองติดตาม ชมผลงานได้เด้อพี่น้อง ขอขอบคุณผู้ ขอมารับชมด้วยพี่น้อง ขอบคุณผู้มาติดตามพี่น้อง ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้จ้าช่องสะใภ้ภูไทด้วยจ้า บันไดแรกพี่น้องถมดิน อัดดินให้แน่น จ้างรถอัดมาเป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมงนะพี่น้องแต่นี่เหมาเครื่องมือ อีกราคาหนึ่ง อันนี้เหมาเครื่องมือพี่น้อง เหมารถบดเครื่องมือ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ขอขอบคุณเด้อพี่น้อง ช่องสะใภ้ภูไทก็จะเฮ็ด อี พี สอง ต่อไปพี่น้องขอติดตามผลงานบ้านทรงโมเดิร์นเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณที่ผู้อันมาติดตามผู้มารับชม ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย